สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้บ่าวทองกามาอยู่เซ็นทรัลเอมบาซีนะท่านผู้ชม นี่พามาชมเบิ่งบรรยากาศอ๋อ สวยงามมีแต่ต้นไม้ท่านผู้ชมไปบ่าวทองสิมุ่งหน้าไปทางอ่า ชิดลมนะท่านผู้ชมพาท่านผู้ชมมาเบิ่งตึกทองคำ อ๋อบ่น่าเชื่อว่า ประเทศไทยสิมีจังซี่นะท่านผู้ชม แม้กระทั่งตึกทองคำ ก็ยัง สร้างได้ก็ยังเฮ็ดได้ท่านผู้ชม เบิ่งตีสวยงามจริงๆท่านผู้ชม อยู่รอบๆตึกนะท่านผู้ชมตึกก็สวยงามแต่ว่าอยู่รอบๆตึก ก็สิมีแต่ต้นไม้มีแต่ป่าไม้ท่านผู้ชม ป๊าดโธ่ สวยงามมากๆท่านผู้ชม โอ้โหมีแต่ป่าไม้ โอ้ถูกสวยงามจริงๆท่านผู้ชมตึกทองคำ โมนาเสือท่านผู้ชม
วิดีโอด้านในไม่ได้นะครับ
รอบๆนอกได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมโอ้โทษครับ ไปท่านผู้ชม เพราะว่าด้านในเจ้าหน้าที่เขาบ่ให้เข้าไปถ่าย ถ้าถ่ายรูปถ่ายได้ท่านผู้ชม ถ่ายวิดีโอถ่ายไม่ได้ ทองกะจี มารีวิวด้านรอบๆนอกนะท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมชมเบิ่งรอบๆนอก แต่ว่าบรรยากาศร่มรื่นดีขนาดท่านผู้ชมมีแต่ต้นไม้ พูดนะ อ๋อท่านผู้ชมสวยงามจริงๆ เดี๋ยวบ่าวทองสิขึ้นสะพานลอยให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะท่านผู้ชม ว่าบรรยากาศอยู่มุมสูงมันเป็นอย่างไรไป นี่มันมีสะพานลอยท่านผู้ชมอยู่ด้านบน นี่ท่านผู้ชมเอ้ยอ๋อโธ่ ตึกทองคำ สวยงามจริงๆท่านผู้ชมเอ้ย พูดนะรอบๆมีแต่ต้นไม้ท่านผู้ชม นี่ ส่วนด้านนี้เป็นทางเข้าทางเข้าท่านผู้ชมโอ้โหสวยจริงๆพูดนะ ตึกทองคำนะเขาเจ้าก็ยังเฮ็ดได้ก็ยังสร้างได้ท่านผู้ชมโหด อ๋อเสียดายบ่ได้เข้าไปข้างในท่าน เจ้าหน้าที่เขาบ่ให้เข้า ถ้าถ่ายรูปถ่ายได้เขาบอก ถ่ายวิดีโอถ่ายไม่ได้ อันนี้ก็เป็นกฎของ บริษัทพระเจ้านะท่านผู้ชม โอ้โห สวยงามจริงๆท่านผู้ชมเลยกด มีแต่ต้นไม้มีแต่ป่าไม้ท่านผู้ชมเขียวงามกระจีเลย สวยจริงๆท่านผู้ชม โอ้โหไป เดินหน้าต่อท่านผู้ชม บ่ต้องก็สิมุ่งหน้าไปทางอ่า โอ้โหรถก็หลายหลายท่านผู้ชมยานนี่ รถหลายแห้ง ไม่ได้ห้างใหญ่ห้างหรูท่านผู้ชมโอ้โห สวยงามจริงๆอันนี้ก็เป็นอ่า สร้างนะท่านผู้ชม คุณนะ อ๋อตกมีแต่ห้างใหญ่ มีแต่ห้างยานนี่ท่านผู้ชมเว้ย ป๊าโธ่ มันบ่แม่นว่าสิมีแต่จุดเดียวมองเดียวท่านผู้ชมมองใดก็มีแต่ห้างมองใดก็มีแต่บิ๊กซีมีเซ็นทรัลมี ทุกอย่างมีหลายอย่างหลายแนวท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวทองสิพาท่านผู้ชมขึ้นไปด้านบนนะท่านผู้ชมไปชมเบิ่งบรรยากาศด้านบน นี่ท่านผู้ชม นี่มองนี่ก็จะเป็นถนนหลังสวนถนนหลังสวนท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวทองสิ ถนนหลังสวน ว้าวท่านผู้ชม นี่ สวยงามจริงๆยานนี้ท่านผู้ชมเลย โอ้โห อ๋อถูกฟังนี่คน ถนนหนทางท่านผู้ชมเลย ตึกใหญ่ตึกสูงสวยงามจริงๆท่านผู้ชม ไป ข้ามถนนไปด้านเบื้องเบื้องนั้นนะท่านผู้ชม โอ้โห คน อ๋อตกใหญ่ตึกใหญ่ตึกสูงท่านผู้ชมเลย ประเทศไทย สุดยอดอีหลีสุดยอดจริงๆ คุณนะ อ๋อแต่ว่า สบายหูสบายตาท่านผู้ชมเลยเพราะว่า บ่มีขอทานนะท่านผู้ชมเพราะว่าขอทานเขาเจ้า กลับบ้านกลับเมืองเบิดแล้วท่านผู้ชม โอ้มองนี่ มองนี่ก็เป็นสวนท่านผู้ชม มีน้ำพุต่างหาก คน อ่า
เท่าไหร่ก็ร่วมได้นะคะ
มาทองกติพาท่านผู้ชมชมเบิ่งบรรยากาศ กรุงเทพมหานครยามกลางวันนะท่านผู้ชมความสวยงามความอลังการ มาเห็นก็ตื่นตาตื่นใจดีท่านผู้ชม โอ้โห ถ้ายามกลางคืนนะท่านผู้ชมยานนี่โอ้โห สวยงาม ผลถนนหนทางพี่น้องเอ้ยเมืองไทย สุดยอดจริงๆตอนนี้มาท่องกามาฮอดสถานี บี ที เอส ชิดลมท่านผู้ชม นี่ เดี๋ยวบ่าวทองสีขึ้นไปรีวิวอยู่ด้านบนให้ท่านผู้ชมเบิ่งบรรยากาศ สถานีชิดลมนะท่านผู้ชมว่ามันจะเป็นจังได ไปท่านผู้ชม ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวทองกะสีพาท่านผู้ชมลงไปอีก ด้านหนึ่งนะท่านผู้ชม ส่วนตรงนี้ก็เป็นเส้นทันเหมือนกันท่านผู้ชม เส้นทันเหมือนกัน โอ้มีแต่ห้างมีแต่ เซ็นทรัลมีแต่บิ๊กซีท่านผู้ชมเลย อ๋อขอบคุณรถก็หลายหลาย โอ้โหว้าวท่านผู้ชมมาเบิ่งนี้มาเบิ่งนี้มาเบิ่งมองนี่ท่านผู้ชม สุดว้าวเลยท่านผู้ชมเลยนี่สวยงามจริงๆเพราะว่าบ่าวทองบ่เคยลงมาด้านล่างจักเทื่อ มีแต่ถ่ายอยู่ด้านบน อ๋อสวยงามจริงๆท่านผู้ชมเลย อันนี้ก็จะเป็นห้างคือกันนะท่านผู้ชมห้างเหมือนกัน โอ้โหไปท่านผู้ชม บ่าวทองก็สิเดินไปตามริมถนน อ๋อสวยงามหรูหราขนาดท่านผู้ชมเลย คุณนะ โอ้โหสวยจริงๆมันก็จะถ่ายรูปท่านผู้ชมเต็มเลยคุณนะ โอ้โหท่านผู้ชมสวยจริงๆสวยงามมาก นี่ส่วนด้านบนนะท่านผู้ชมก็จะเป็นอ่าสกายวอล์กเชื่อมต่อ อ๋ออันนี้น่าจะเป็นอ่าร้านอาหารหรืออะไรอย่างสักอย่างนะท่านผู้ชมเลย ว้าวสวยงามจริงๆ สวยงามมากท่านผู้ชม ว่าท่องสีเดินตามริมถนนมุ่งหน้าไปทางอ่า ตรงแยกนะพี่น้องตรงแยก แยกราชประสงค์นะท่านผู้ชม โอ้โหสวยงามหรูหราอลังการมากๆท่านผู้ชมเลย สุดยอดอีหลี มีแต่ตึกไงตึกสูงท่านผู้ชมเอ้ยสวยงามอลังการมากๆเลย ป๊าดโธ่ นี่อันนี้เป็นชาวจีนท่านผู้ชมนักท่องเที่ยวชาวจีน คนรถก็เต็มอย่างนี้โอ้โหสะอาดงามตาท่านผู้ชมเลยพอมายามกลางคืนก็งามอีกแบบหนึ่งกลางวันก็สวยอีกแบบหนึ่งท่านผู้ชม สวยคนละแบบถ้ากลางคืนก็ประดับประดาด้วยแสงไฟนะท่านผู้ชม สวยงาม นี่ส่วนบนนี้นะท่านผู้ชม ก็จะเป็นแยก ทางแยกของรถไฟฟ้านะท่านผู้ชมนี่ตรงนี้ก็เป็นแยกรถไฟฟ้า นี่ มาแล้วท่านผู้ชมนี่ท่านผู้ชมเว้ยมาถมองนี่ก็จะเป็นศาลพระพรหมนะท่านผู้ชมเว้ยตรงแยก
ดอกไม้ไหมคะ เชิญค่ะ ไม้ธรรมดาขอพรค่ะ
โอ้โห คนนักท่องเที่ยวชาวจีนเต็มท่านผู้ชมเข้ามา กราบไหว้ขอพรท่านผู้ชมไปบ่ต้องก็มาฮอดแยกราชประสงค์นะท่านผู้ชมเอ้ยนี่สวยงามจริงๆนะท่องเที่ยวก็หลายหลายท่านผู้ชมท่องเที่ยวเต็มเลยโอ้มา บี ที เอส ตึกสวยงามอลังการนักท่องเที่ยวก็มาหลายหลายส่วนหลายเป็นชาวจีนนะท่านผู้ชมเอ้ยชาวจีนชาวต่างชาตินี่ตรงนี้ก็เป็นแยกท่านผู้ชมโอ้ตรงแยกสวยงามขนาดท่านผู้ชมเลยนี่ตรงแยกพอดีเอาท่านผู้ชมเอ้ยสำหรับคลิปนี้บ่ต้องเสียลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้มากะฝากกด subscribe กดไลค์กดติดตามสิ่งที่สำคัญนะท่านผู้ชมบอกกดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังแรงใจได้เด้อสำหรับคลิปนี้ก็เสียลาเพียงเท่านี้เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Đây nè mẹ, mẹ.
นี่ก็เจ้าข้ามถนนท่านผู้ชม